หาปูหาหอยนะทุกคน แก๊งตัวป่วนกวนทุกที่ก็ได้ มา ลงบ่อน้ำอีกแล้ว กวนอีกแล้วก็เจ้าดำนะทุกคนนี่ เจ้าดำกำลังจะ ลงน้ำ กระโดดน้ำตูมตามกันไปพักใจแล้วนะทุกคนนะ อันนี้เป่าตัง หมูปิ้งเมื่อกี้มาลายก็ลงไปนะมาลายอยู่ไหนเนาะ นี่เจ้าหิมะ กระโดดวิ่งเล่นใหญ่เลย นะ เอานะ ดูมันดูมัน เกียกหญ้าแล้วทุกคน นั่นก็เกียกหญ้าอีกตัวหนึ่งละ เกียก หญ้า หิมะ นะ นะ แนะแอะแอะทำเป็น จะขโมยปู ทุกคน นั่นหยอกกันแล้วกับ เนี่ยลงน้ำแยะ โดดลงน้ำอีกแล้วทุกคน ตู้มีตัวเดียวหิมะ หิมะลงน้ำตุ้มตามตุ้มตามเลย เจ้าดำก็เตรียมตัวจะ กระโดดใส่หิมะนะคะ ไปแล้วนะคะ ทุกคนตุ้มจุ้มตุ้ม จุ้ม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 วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว มาลายมาแล้วลงน้ำตุ้ม นั่นก็ว่าย ซูมเอานะทุกคนนะ ไกลมาก อุระอุระอุระ กระโดดหยอกกันแล้วทุกคน หยอกกันแล้วไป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 ทางนู้นแล้ว นู้นนะ วิ่งไปแล้วครับท่าน เดี๋ยวมาดูใหม่อีกทีหนึ่งไกลอยู่นะ ทางนี้ก็จะเป็นเป๋าตังกับจิ้งจอกนะกับหมูปิ้งนะทุกคนนะกำลังรื้อขุดอะไรกันอยู่ แต่เท่าก็กำลังขุดอีปูนะทุกคน อันนี้ก็หากินกระโดด งุบงุบงุบอะไรอะ สองตัวนี้มันอะไรกันวะ นะมันเห็นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน ค่ะบรรยากาศวิวแบบว่า แต่เท่ากำลังขุดอีปูอีปูสองตัวนี้ก็ แหะแหะแหะ กำลังขุดหาจ้องมองละว่าตังว่าอะไรอยู่ในรูนี้ นี่เห็นไหมทุกคน รื้อใหญ่เลยดึงหญ้าออกใหญ่เลย มุดมุดมุดแล้วทุกคนมุดมุดมุดเจ้าหิมะไปทางนู้นแล้วทุกคนเห็นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะวิ่งอยู่นะ ดูนะ ดูนะทุกคนน่ะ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  โอ้โหไปไกลมากเลยทุกคน เป่าตังยังไม่เจอนะทุกคนตอนนี้เป่าตังกำลังขุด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  ขุดแล้วก็ขุดขุดขุด เป่าตังกำลังขุดมุดดินแล้วก็ขุดขุดขุด นอนเล่นข้างๆเจ้าจิ้งจอกนอนเล่นข้างๆ นั่นนะสบายใจ แก๊งตัวป่วนกวนทุกที่ นะเดิงเดิงเดิง ดูเพื่อนดึงหญ้า ขุดอะไรก็ไม่รู้ นะ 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 ขุดอะไรก็ไม่รู้ ขุดแล้วก็ขุด เจอรูอะไรก็ไม่รู้นี่ ทางนั้นนอนเล่นสบายใจเฉิบเลยทุกคน ส่วนหมูปิ้งก็เดินเลาะริมน้ำหมูปิ้งลงไปแหละ ลงน้ำ หมูปิ้ง ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะทุกคนตอนนี้อุ้ย จิ้งจอกมาช่วยแล้ว ตอนนี้จิ้งจอกกำลังมาหาช่วย หาอะไร ไปก่อน อันนี้ได้กลิ่นอะไรก็ไม่รู้ค่ะมุดอย่างเดียว เป่าตังหามาอย่างงี้ มุดมุดมุดหาแล้ว อันนี้ก็นอนเล่นกันนะทุกคนนะดูหมูปิ้ง นอนกิ้งไปกิ้งมาแล้วก็กิ้งไปกิ้งมา กิ้ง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 แล้วก็กิ้งกิ้งกิ้ง เป่าตังดูท่าเดินดูท่าหมูปิ้งนอน วิ่งมานะทุกคนมาอะไร ไปไหนมาเมื่อกี้ ไปไหนมากับเจ้าดำเจ้าดำนอนหมอดอยู่นะ เป่าตังเจอเลยไม่รู้เอาหญ้าออกใจใจเลย
อาจจะมี
เจอเลยไม่รู้หาใหญ่เลยทุกคน ยังไม่หยุดหาเลยนะทุกคนเจ้าหมูปิ้งเตรียมลงน้ำแล้วนะทุกคน ดูดู หมูปิ้งลงแม่หมูปิ้ง หมูปิ้งหมูปิ้ง ลงน้ำ ดำ เดินวนไปวนมาอะไรกันก็ไม่รู้กับหมูปิ้ง กับจิ้งจอกกระเป๋าตังเลิกหาแล้วค่ะทุกคน เตรียมจะลงเล่นน้ำแล้วเจ้าดำก็เปียกเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ เตรียมลงน้ำกันแล้ว นั่นยังจะไปหาอีกนะเป๋าตังอะ อะไรวะเป๋าตังว่าอะไรวะอะไรวะอะไรวะ บรรยากาศข้างริมบ่อน้ำนะคะทุกคน แล้วเขาก็กำลัง ขุดอีปูอีปู หมาก็กวนนะทุกคนนะ